คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 1 ธันวาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊สเปิดบ้านเดลต้าเซ็นเตอร์ 9 โมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของม้าศึกดัลลัสแมฟริกครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้านยูทาห์แจ๊สเป็นโค้ชหนุ่มอย่างวิลฮาร์ดี้ วันนี้จะได้ดวลกับเจสันคิดครับโค้ชของดัลลัสแมฟริกซึ่งผลงานเกมล่าสุดของยูทาห์แจ๊สแพ้มา 2 เกมรวด เกมล่าสุดก็แพ้กับเดนเวอร์นักเก็ตส์คาบ้านด้วยสกอร์ 103-122 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นโคลินเซ็กตัน 26 แต้ม 1 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยเคอนเต้จอชครับ 23 แต้ม 2 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์และได้วอลเกอร์เคสเลอร์ช่วยทำดับเบิลดับเบิล 16 แต้มกับ 12 รีบาวด์กับ 5 แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ สุดท้ายยูทาห์แจ๊สแพ้คาบ้านให้กับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตส์ ส่วนผลงานของ Dallas Mavericks ชนะมา 2 เกมรวด เกมล่าสุดเจอกับนิวยอร์กนิกส์ในบ้านตัวเองครับ แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ 129-114 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นนาจีมาเชลครับ 24 แต้ม 3 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยบังไครีเออร์วิง 23 แต้ม 7 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์สเปนเซอร์ดินวิดดี้ครับ 21 แต้ม 3 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์ครับ สุดท้ายเป็นดัลลัสแมฟริกครับ เล่นดีกว่านิวยอร์กนิกส์ตั้งแต่ต้นจนจบครับ แล้วก็เอาชนะในบ้านไปได้แบบสวยงามทั้งๆที่ไม่มีลูก้าดอนชิกลงสนามในเกมนั้น เราไปเช็ครายชื่อตัวจริงของทั้ง 2 ทีมจากเว็บไซต์ต่างประเทศในวันนี้ครับ เริ่มจากเจ้าบ้านยูทาห์แจ๊ส โดยตำแหน่งพอยต์การ์ดยังคงใช้เคนเต้จอชครับดาวรุ่งของยูทาห์ลงมาดวลกับจาเดนฮาร์ดี้ส่วนตัวชอบการเล่นของเคนเต้จอชมากกว่า 3 คะแนนถือว่าแม่นครับเด็กคนนี้ ส่วนชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 ฝั่งยูทาห์แจ๊สยังคงใช้เจ้าหนูโคลินเซ็กตันดวลกับบังไครีเออร์วิงตำแหน่งนี้ชื่อชั้นและฝีมือคงต้องยกให้กับบังไครีเออร์วิงเหนือกว่า ส่วน small forward วันนี้ครับยูทาห์แจ๊สส่งทางด้านบริสเซชบัวลงสนามเป็นตัวจริงดวลกับนาจีมาเชลถ้าเทียบฟอร์มล่าสุดก็ต้องบอกว่านาจีมาเชลของดัลลัสแมฟริกดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านครับ ต่อเนื่องไปที่ตำแหน่ง power forward Utah Jazz ยังคงใช้จอมดุดันอย่างจอห์นคอลลินส์ลงมาดวลกับ PJ วอชิงตันครับ ก็ได้ทั้งเกมรับและการยิง 3 คะแนนส่วนตัวชอบ PJ วอชิงตันมากกว่า โดยเซนเตอร์คุมในยูทาห์แจ๊สครับเป็นดาวรุ่งจอมแกร่งวอลเกอร์เคสเลอร์จะได้ดวลกับดาวรุ่งของดัลลัสเช่นกันครับเซนเตอร์ตัวหลักอย่างเดริกไลฟลีย์เดอะเซคันด์ ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับเป็นดาวรุ่งที่เล่นดีทั้งคู่ โดยผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านยูทาห์แจ๊สเป็นตัวสำรองคนสำคัญอย่างจอร์แดนคลาร์กสันเจ็บบริเวณเท้าครับส่วนทางด้านดัลลัสแมฟริกครับ2คนสำคัญที่น่าจะลงสนามไม่ได้ คือเครทอมสันพี่จืดครับแล้วก็ลูก้าดอนชิกแต่ในรายของลูก้าต้องเช็ควันต่อวันครับสถานะขึ้นเป็นสีเทาต้องรอดูตอนเช้าลงได้หรือไม่และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงจากการคาดการณ์เท่านั้นจากเว็บไซต์ต่างประเทศยูทาห์แจ๊สประกอบไปด้วยเคอนเต้จอชโคลินเซ็กตันไบรซ์เซเซบัวจอห์นคอลลินส์และวอลเกอร์เคสเลอร์ส่วนดัลลัสแมฟริกทีมเยือนมาศึกประกอบไปด้วยจาเดนฮาร์ดี้บังคารีเออร์วิงนาจีมาเชลพีเจวอชิงตันและเดริกไลฟลีย์เดอะเซคันด์ โดยยูทาห์แจ๊สลงเล่นไปแล้ว 18 เกมชนะ 4 แพ้ไปถึง 14 เกมครับรั้งอันดับรองบ๊วยในสายตะวันตกส่วนดัลลัสแมฟริกครับอยู่ในอันดับ 7 ในสายตะวันตกชนะ 11 แพ้ไป 8 เกม Key Matchup ในวันนี้ครับผมขอหยิบยกการดวลกันระหว่าง shooting guard ของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าหนูโคลินเซ็กตันฤดูกาลนี้ 17.2 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 48 ครับวันนี้ศึกหนักครับจะได้ดวลกับบังไครีเออร์วิงครับความเก๋าและฝีมือถือว่าเหนือกว่าโคลินเซ็กตันครับ 24.5 แต้มต่อเกมในซีซั่นนี้เปอร์เซ็นต์ field goal ยังอยู่ในระดับที่ดีครับ 51% field goal และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับแม้ดัลลัสแมฟริกจะขาดลูก้าดอนชิกแล้วก็เครทอมสันไปครับแต่ ball movement ของทางด้านดัลลัสแมฟริกครับถือว่าดีกว่าเดิมด้วยซ้ำครับภายใต้การนำของไครีเออร์วิงครับทำสกอร์ได้มากกว่าเดิมครับต่อเกมนะฮะค่าเฉลี่ยส่วนยูทาห์แจ๊สเองแพ้มา 2 เกมครับเกมนี้คงลงมาสู้แบบสุดชีวิตครับและทั้งยูทาห์แจ๊สและดัลลัสแมฟริกครับมีเกมบุกที่ดุดันทั้งคู่เกมรับไม่ค่อยจะดีครับวันนี้ไปฝั่งสกอร์สูงน่าจะปลอดภัยสูงกว่า 232 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ